ปัจจัยวันนี้วันอะไรคะ
วันแม่ค่ะ
ไม่ร้อนเลยเย็น
พี่เขามาบอกว่าอะไรนะคะ
อาม่าหนูกินฟรี สวัสดีค่ะ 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 หนูมาร้านที่ชื่อว่ามะสุนะคะ ตามมาทางนี้ เราก็จะเข้าประตูกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านค่ะ มีสองชั้นค่ะ แต่ว่าเราเข้าได้แค่หนึ่งชั้นนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือที่วัดส่วนสูงนะคะเผื่อมีเด็กมา แล้วก็ที่นั่งรอตรงนี้ก็จะมีเป็นวงกลมนั่งได้นะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็คือบันไดสำหรับขึ้นไปแต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะคะ ทางนี้ก็จะมีโต๊ะให้นั่งค่ะ ดูเลยนะ นี่นะคะก็จะมีสไตล์เป็นแบบบล็อกบล็อกตรงนี้นะคะ ทางนี้ก็จะมีโต๊ะเผื่อมีเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ นะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามีคนจองเขาก็จะจองให้อย่างนี้เลยค่ะ จองได้นะคะ นี่ครอบครัวใหญ่ ๆ ก็มานั่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีผนังแล้วก็มีโต๊ะเยอะๆ แล้วก็มีบล็อกสไตล์อย่างนี้ค่ะ ผนังขีดๆก็มีนะคะ แล้วก็มีกระจกให้มองวิวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดซาซิมิที่จะเป็นซูชินะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือถั่วลันเตาค่ะ ของจริงเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะของจริงของเขาค่ะ โอ้เฟรนช์ฟรายก็ยังมีเลยนะคะ ถ้ามีใครมีเด็กกุ้งเทมปุระมีนะคะ หนูแค่จะรีวิวให้หน้าคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดไปหน้าต่อไปแล้ว ตรงนี้ก็คือเซตซูชิใหญ่นะคะ ถ้าอยากจะได้แต่ซูชิอย่างเดียวก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ มีกุ้งโบตันให้ด้วย หน้าต่อมาก็จะมีปู ปูที่จะมีน้ำจิ้มอยู่ด้านในอร่อยอร่อยให้ด้วย แล้วก็มีอีกแล้วค่ะแซลมอนแบ่งรสนะคะ จะเป็นรูปดอกไม้ให้เลยอะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเซ็ตขนมหวานนะไปตรงอื่นเลยนะคะ ส่วน ตรงนี้ก็คือของพิเศษของเขานะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น เมนูที่มีน้อยที่สุดนะคะ ส่วนพวกนี้ ก็คือน้ำโซดา หรือน้ำผล ผลไม้ผลไม้อะไรก็ตามนะคะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก ว่าอะไร
Porjai วันนี้วันอะไรคะ
วันแม่ค่ะ
ร้อนเลยเย็น
อาม่าหนูกินฟรี อาม่าอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ปลา โถ มันไม่ช่วยหน่อยหนูก็จะปรุงอาหารของหนูนะคะ แล้วก็ตักเข้าไปกินเลยค่ะ อร่อย วันนี้หนูก็อิ่มมากเลยนะคะ หนูก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Porjai พาเที่ยวนะคะ บ๊ายบาย